สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบมาตราเกยนะคะ มาตราเกยเป็นคำคำในมาตราเกยนี้หรือเรียกอีกอย่างว่าแม่เกยเช่นเดียวกันคำมาตราเกยนี้จะเป็นคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ยอยักษ์ตัวเดียวเป็นตัวสะกดนะคะ ดูคำแรกนะคะ มาฝึกอ่านคำแรกคำว่าเสียดาย เสียดาย ครูจะเน้นสีแดงเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าเสียยอยักษ์ตัวนี้ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ แต่มันคือสระเอีย เอ อี ยอ สระเอียนะคะ สอเอียเสีย ดออายอดาย เสียดาย ดอยปุย ดออยอดอย ปออุยอปุย ดอยปุย หอยลาย หออยอ หอยลออายอลาย หอยลาย โวยวาย วอโอยอโวย วออายอวาย โวยวาย รอคอย รออรอ คออยอคอย รอคอย รายจ่าย รออายอราย จออายอจ่าย ไม่เอกจ่าย รายจ่าย มาสาย มออามา สออายอสาย มาสายว่ายน้ำ วออายอวาย ไม่เอกว่าย นออำนำไม่โทน้ำ ว่ายน้ำ อันนี้ว่ายน้ำในสระนะคะ ต่อไปช่วยด้วย ชออัวยอช่วย ไม่เอกช่วย ดออัวยอด้วย ไม่โทด้วย ช่วยด้วย กระต่าย กรออะกระ ตออายอตาย ไม่เอกตาย กระต่าย ผู้ชายผออูผูไม่โท ผู้ ชออายอชาย ผู้ชาย ง่ายได้ งออายอง่ายไม่เอก ง่าย ดออายอได้ ง่ายได้ ม้าลาย มออามาไม่โทม้า ลออายอลาย ม้าลาย กล้วยหอม กรออัวยอกรวยไม่โท กล้วย หออมอ หอม กล้วยหอม สายสร้อย สออายอสาย สอรออยอสอยไม่โท สร้อย สายสร้อย ต่อยมวย ตออยอตอย ไม่เอก ต่อย มออัวยอมวย ต่อยมวย วัวควาย วออัววัว คอวออายอควาย วัวควาย พวงมาลัย พออัวงอพวง มออามา ลออะยอไล พวงมาลัย ค้าขาย คออาคาไม่โทค้า ขออายอขาย ค้าขาย เนื้อเปื่อย นอเอือเนื้อไม่โท เนื้อ ปอเอือยอเปื่อยไม่เอกเปื่อย เนื้อเปื่อย อร่อย อรออยอร่อยไม่เอกอร่อย อรออยอร่อยไม่เอกอร่อย ท้ายซอย ทออายอทายไม่โทท้าย ซออยอซอย ท้ายซอย ใส่ปุ๋ย สอไอใส่ไม่เอกใส่ ปออุยอปุยไม่จัตวาปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ปุยฝ้าย ปออุยอปุย ฝออายอฝายไม่โทฝ้าย ปุยฝ้าย เลื่อยไม้ ลอเอือยอเลื่อยไม่เอกเลื่อย มอไอไม้ไม่โทไม้ เลื่อยไม้ ซ้ายมือ ซออายอซ้ายไม่โทซ้าย มออือมือ ซ้ายมือ ปล่อยมือ ปอลออยอปล่อยไม่เอกปล่อย มออือมือ ปล่อยมือ คำเหล่านี้มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ถ้าคำไหนนักเรียนอ่านได้ก็อ่านไปเลย ถ้าคำไหนยังอ่านไม่ได้ ให้นักเรียนลองสะกดนะคะ แล้วถ้าเกิดนักเรียนไปเจอคำอื่นๆ นักเรียนก็ลองสะกดดูนะคะ เราจะรู้จักคำมากขึ้นนะคะ